สวัสดีครับ อยู่ผม BossPC ครับสำหรับวันนี้นะครับ สองหมื่นสามพัน ครับเป็นราคาเฉพาะตัวเครื่องไม่รวมหน้าจอจอมีหลายราคาครับ ยี่สิบสี่ นิ้วยัน สามสิบสอง นิ้วก็ลองไปปรึกษากับแอดมินได้ว่าเราอยากได้จอประเภทไหนแบบไหนอะไรยังไงนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเครื่องกันดีกว่านะดู detail ในเครื่องเครื่องนี้ครับ เครื่องนี้จบในงบ สองหมื่นสามพันสองร้อยเก้าสิบ สเปคที่ได้ครับ i ห้า Gen สิบ ครับ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ หก core สิบสอง thread Turbo สี่จุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ครับ แรมเป็น สิบหก จิกครับ ดี ดี อาร์ โฟร์ bus สามพันสองร้อย มาพร้อมกับการ์ดจอครับ เป็น RX หกพันสี่ร้อย ครับ RX หกพันสี่ร้อย ตัวนี้เป็น สี่ จิก จี ดี ดี อาร์ หก มาพร้อมกับ เอ็ม ดอท ทู NVMe ครับ สองร้อยห้าสิบหก จิกอยู่ตรงนี้ ใส่อยู่ตรงนี้ Power Supply อยู่ตรงนี้ Xigmatek หกร้อย วัตต์ Mainboard เป็น BioStar เอช ห้าหนึ่งศูนย์ เคสเป็นของ ไอ ที Sonar X เปลี่ยนไฟได้ด้วยการกดปุ่มด้านบนนี่ครับ กดไปเรื่อยๆ เพื่อเปลี่ยนสีไฟ กดค้างไว้ สี่ วิไฟดับอย่างนี้ โดยที่พัดลมในเครื่องยังทำงานอยู่ตามปกติ พัดลมมี สอง ตัวนะ รู้สึกว่าไม่ชอบเคสตัวนี้เปลี่ยนได้ เปลี่ยนเคสเป็นรุ่นใหม่ตัวใหม่ก็ได้ เคสมีให้เลือกประมาณราวๆ ยี่สิบ แบบนะวันนี้ อ่ะโอเค ตามนี้ฮะ เดี๋ยวให้ดูตรงในส่วนของการ์ดจอก่อนนะ เปิดหัวเลย นี่ครับ RX หกพันสี่ร้อย ครับ สี่ จิก จี ดี ดี อาร์ หก RAM Micron ต่อมาในดูในส่วนของ ซี พี ยู Z ซี พี ยู Z ครับ ก็เป็นเนี่ยครับ i ห้า สิบสี่ร้อย เอฟ จริง ๆ นะครับ หก core สิบสอง thread Turbo ทำงาน auto ตรงนี้ครับ สี่จุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ Turbo ครับ มันจะทำงานของมันเอง แต่ค่าพื้นฐานมันอยู่เท่าไหร่วะ ประมาณ สองจุดเก้า กิกะเฮิรตซ์แต่ Turbo Boost มันเนี่ยอยู่ที่ สี่จุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ RAM เนี่ยเป็น สิบหก จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ bus สามพันสองร้อย การ์ดจอ RX หกพันสี่ร้อย ครับ สี่ จิก จี ดี อาร์ หก ให้ให้ดูแล้วนะครับผม อ่าโอเคครับ มาดู Call of Duty Warzone อ่าระหว่างอยู่ที่เครื่องบินนะครับ ผมให้ขออนุญาตให้เพื่อนๆดู option นะก่อนนะครับ ก็คือการตั้งค่านั่นเองนะครับ Resolution ก็เป็นเหมือนเดิมครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ Full เอช ดี Texture Resolution เราปรับเป็น normal ครับ แล้วก็ที่เหลือก็เป็น low low เดี๋ยวผมขอปรับตรงนี้เป็น normal อันนี้ normal แล้วกันอ่าค่าตามนี้ครับ แต่ว่าภาพสวยแน่นอนครับ Texture สองอย่างนี้ผมขอปรับเป็น normal แล้วกันภาพมันจะได้แบบดูดีมีระดับหน่อยนะครับผม เฮ้ยร้อยเฟรมมีแตะอยู่นะร้อยเฟรมมีแตะอยู่ครับคุณผู้ชมครับ สองหมื่นสามพัน ครับเครื่องนี้ ดูดูดิการ์ดจอตัวนี้แรงใช้คำว่าแรงกว่า หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti แน่นอนครับผมมีปืน สองกระบอกนะฮะเนี่ยครับ แปดสิบกว่าเฟรม ก็ลองพิจารณาพิจารณากันดูครับว่าสเปคนี้เหมาะสมหรือเปล่าครับนายได้หรือเปล่าครับท่านนะครับ ดูแลหลังการขายครับ สาม ปีครับ ไม่ขับรถอย่างลื่น เจ็ดสิบ เฟรม แรมกินไป สิบเอ็ด จิกเอ้ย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 วงมันบีบวงมันบีบตายครับ อ่ะ Valorant ครับอ่ามาดู setting เกมเกมนี้กัน Graphic Quality อ่าเป็น High ทั้งหมดไป Code Setting กด Play ครับ ลง Deathmatch เลยฮะนัวนัวคนเยอะๆหนึ่ง ศูนย์มาครับ เกมเริ่มครับ อันนี้เริ่มจริงแล้วนะ มาดูกันว่าได้กี่เฟรมอะเฮ้ยสามร้อยมีแตะว่ะสามร้อยมีแตะว่ะคุณผู้ชม เจ็ดตัวสามร้อยเฟรมว่ะ แตก ก็ตึงอยู่ไม่ได้กระจอกหรอกวาโลอ่ะก็ไปชงไปแข่งมาอยู่ ก็ตึงอยู่ครับ ไอ้ปืนตู้ปลาก็ขโมยตังแม่เติม เนี่ยโอ้มานงแนบยงแนบยิง มันตึงกันยังวะถ้าเล่นลูกซองจะเป็นไงวะเนี่ยลองดิ โอ้เอาเรื่องว่ะ มาโผล่มาเลยเนี่ยโอ้ ไอ้จ๋อง วาโลประมาณนี้ Forza Horizon ปะเย็ดขี้ <laughs> กูเห็นรถกูไม่กล้าเล่นเลยสัสนี่มัน Forza Horizon เนี่ยใครชอบเล่นแนวรถรถแต่งรถ mod ได้อะไรได้ Forza Horizon คือคำตอบครับ Advanced Quality ครับปรับเป็น High ทั้งหมดครับอ่ะอันนี้คือ preset เป็น High ทั้งหมดครับภาพเป็น Full เอช ดี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ ครับ ไอ้ไอ้ด้านหลังไอ้พัดลมสามตัวนี่มันมันคืออะไรอะแบบ เออแม่ง drift จริงว่ะปาล์ม ไหนว่ารถ drift วะ เฮ้ย มันดำน้ำได้ด้วยเหรอ ไปแข่งดีกว่าแข่งดีกว่าอย่างนี้มันต้องแข่งว่ะอ่ามาครับเรามา test Forza Horizon แบบแข่งจริงดูฮะจะเป็นยังไงฮะ มาครับแข่งจริง preset เป็น High นะย้ำอีกรอบหนึ่งครับ โอ้มันจะเบียดอะไรกันนักหนาวะไม่เข้าใจ ถ้าไม่บวยก็ไม่ใช่ผมอะเอาจริง โอ้ย เข้าไหมวะเมื่อกี้ปาล์ม เรียบร้อยฮะ ลุ้นกันจนขวดตกเลยครับ ช็อตเมื่อกี้ รถซื้อแกง หมุนได้ไงไปดูเกมอื่นดีกว่า Vertex Boxing Welcome อ่ะมาดู Setting เกมเกมนี้กราฟิก Enter เข้าไปปั๊บ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ ตรงนี้ Very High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  เอาเป็น Swift Base แล้วกัน มาปากหลามอะอยากดวลว่ะ อืม โอ๊ยปั๊มยาด้วยโอ้ ไม่คนจริงเลยว่ะ ปัดหน้าไป แทงฮะเสยไปอีโม อ้าวเนี่ยตายหมดสู้ผมไม่ได้สักคน สามสี่ คนนี้ตายหมด ดูดิฮะคุณผู้ชม ก็ประมาณนี้ครับ FiveM ก็เล่นได้ครับร้อยเฟรมมีให้ดูครับถ้าเกิดว่าใครไปเล่นแบบสาย roleplay เล่นประเทศแบบใหญ่ๆอะไรเงี้ยครับอย่างคูกงคูก้าเซิร์ฟห้าร้อยคนเนี้ยก็เล่นได้ครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วแต่เฟรมมันอาจจะ drop ไปเหลือสักประมาณอย่างนี้อย่างนี้มันได้เก้าสิบเฟรมร้อยเฟรมใช่ปะล่ะมันอาจจะ drop เหลือสักประมาณ แปดสิบเจ็ดสิบ เฟรมก็ว่ากันไปเพราะพวกนั้น mod มันเยอะ เอาว่า FiveM การันตีว่ามันเล่นได้อยู่แล้วแหละอ่ะโอเคต่อมาเรามาดู Player No Battleground ครับหรือว่า พับ จี โหลดฟรีได้แล้วใน Steam นะครับปรับเป็น Ultra ทั้งหมดแม่งเลยฮะไม่รู้ว่าไหวไหมครับ ภาพจอตรงนี้ก็เป็นอ่าเต็มหน้าจอครับปึ๊บห้าสิบเฟรมฮะ อันนี้คือ ultra ทั้งหมดผมย้ำอีกรอบหนึ่งนะฮะ เล่นจริงนะฮะปาระเบิดไปแล้วปึ๊บอย่างนี้ฮะ ถือปืนหกสิบเฟรมกระตุกนิดหน่อยอ่าน map มันคือภาพ ultra ผมย้ำอีกรอบหนึ่งนะคุณผู้ชม กระตุกก็ว่าไปตามกระตุกครับเพราะ สองหมื่นสามพัน ผมมองว่าคุณจะไปเล่น ultra มันก็เกินไปครับหกสิบเฟรม แรมกินไปแปดจิกการ์ดจอทำงานเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซี พี ยู ใช้งานน้อยครับ ยี่สิบ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเอง อันนี้คือ ultra นะ ให้ดูเป็น high แล้วกัน อันนี้คือสูงสูงทั้งหมดภาพยังเป็น Full เอช ดี เหมือนเดิมเฮ้ยแปดสิบเฟรมว่ะคุณผู้ชม แปดสิบเฟรมลื่นขึ้นเยอะ ดูดีขึ้นเยอะครับ แปดสิบกว่าเฟรมโอเคอยู่ทำเป็นเล่นเล่นไปครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยครับเดี๋ยวเราลอง setting ลงมาหน่อยปรับกลางทั้งหมดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำเป็นเล่นเล่นนะทำเป็นเล่นเล่นนะ ปรับกลางมีร้อยเฟรมฮะผมสเปรย์นิ่งนะ ผมสเปรย์นิ่งอยู่ แต่ยิงไม่โดนว่ะ อ่ะประมาณนี้ครับสำหรับ พับจี ป่ะ SCUM เกมที่ทุกคนรอคอยฮะพ่อแม่พี่น้องครับ SCUM กินหนักกว่า Warzone ครับกล้าพูดได้เต็มปากเลยครับ กินหนักมากครับเกมนี้ สี่สิบเฟรม <laughs> แต่มันก็เล่นได้นะเดี๋ยวขอดูตั้งค่าก่อนแล้วกันว่ามันว่ามันตั้งอะไรมาให้อาจจะต้อง drop ลงไปอีกโหยังว่าอยู่แม่งปรับ high มาให้อ่ะเดี๋ยวผมลองเล่นค่านี้ก่อนนะที่มันมาให้ก็คือ high ทั้งหมดนะครับเล่นไม่ได้หรอกครับค่านี้พูดกันตามตรงเลยนะอะไรได้ไม่ได้ผมพูดตรงๆอยู่แล้วฮะแต่ถ้าอ่ะเรายอม drop ค่ามันลงมา preset ตรงนี้ผมขอเป็น low ทั้งหมดดูดีขึ้นเยอะ นะครับดูดีขึ้นเยอะ SCUM ต้องเรียนตามตรงครับว่าถ้าคุณอยากแบบภาพสวยรวยกระเช้าเนี่ยไปงบ สามหมื่น เถอะครับ งบสัก สามหมื่น เฉพาะเครื่องเนี่ยหนึ่งหกหกศูนย์ซูเปอร์อะไรเงี้ยฮะถามว่าเนี่ยมันได้ไหม low low เล่นได้ฮะ เล่นได้แบบโอเคเลยอ่ะ เจ็ดสิบเฟรมมีให้ดูอ่ะเนี่ยอันนี้คือ low นะครับก็ลองพิจารณาดู SCUM จบเจ้าประมาณนี้ครับไม่หมดประกันสามปีนะเครื่องนี้ย้ำอีกรอบหนึ่งอันนี้คือของไม่หมดประกันสามปีสิ่งที่คุณจะได้คืออะไรครับเสียเปลี่ยนสวน power เสียภายในสองปีสมมุตินะมันประกันสามปีใช้ไปสักสองปี power เสียส่งกลับมาผมเปลี่ยนลูกใหม่ให้คุณทันทีถ้าคุณซื้อที่อื่น power ลูกนี้จะโดนส่งเข้าศูนย์บริการซึ่งใช้เวลาเคลมประมาณเดือนสองเดือนแล้วจะเคลมได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ทุกอย่างเหมือนกันครับไม่ใช่แค่ power บอร์ด ซี พี ยู แรมการ์ดจอถ้าเป็นร้านอื่นแต่ต้องเคลมศูนย์เดือนหนึ่งเสร็จสองเดือนเสร็จว่ากันไปแต่ร้านผมวันเดียวเสร็จวันถึงสองวันเสร็จถ้าอยู่ในประกันอยู่ในสภาพเดิมผมยินดีเคลมให้แน่นอนอันนี้แหละครับคือจุดต่างจุดต่างอีกข้อหนึ่งครับตอบแชทดูแลตอบแชทดูแลเข้าใจปะสองโมงเช้าถึงตีสามนะคุณผู้ชมเอาเอาเท่าที่ผมรู้อะยังไม่เจอร้านไหนทำที่ว่าตอบแชทตั้งแต่สองโมงเช้าถึงตีสามคอมคุณมีปัญหาคอมคุณเจ๊งคุณคอมคุณเสียอยากสอบถามตอนตีสองเนี่ยคุณก็ทักมาเผลอๆตีสามครึ่งก็ยังตอบแชทอยู่เลยครับฝากไว้เท่านี้ครับจากร้าน BossPC ใครที่กำลังมองหาคอมพิวเตอร์จัดสเปคตามงบนะครับจอแบบนั้นแบบนี้เครื่องสเปคเท่านั้นเท่านี้ยินดีให้บริการครับจากร้าน BossPC ครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ